อ่าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูปรีตัวนี้นะครับ ปรีบลูทูธนะครับผม ปรีแบบไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็นเจ็ด band ตัวท็อปนะครับ เสริม quad bass แล้วก็มีชิปเสียงกลางด้วยนะครับ แล้วก็เสริมบลูทูธด้วยนะครับ อ่ามาฟังเสียงกันดูครับ อ่าบลูทูธจริงๆนะครับไร้สายนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดผ่านเครื่องเล่นนะครับ ใช้ตัวนี้จริงๆ อ่าเร่งเสียงนะครับ ใช้ได้เลยครับบลูทูธตัวนี้เสียงชัดเจนดีครับ เสียงดีครับบลูทูธตัวนี้ แล้วก็ปรีก็เสียงดีด้วยครับ เบียดแรงๆครับปรีตัวนี้ อ่าบลูทูธจริงๆครับ สังเกตดูผมเสียบแค่ตัวนี้นะครับ เป็นช่องเสียงกลางนะครับ front rear แล้วก็ตัวนี้เป็น sub นะครับ input นี้ไม่ได้เสียบครับผม ใช้แค่บลูทูธนะครับ ตัวนี้ได้ไกลด้วยนะครับ ตัวนี้ได้ไกล ได้ประมาณเกือบเอ่อ ห้าสิบเมตรได้นะครับ ตัวนี้ โอเคเลย แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ดีๆหน่อยเป็นพวก iPhone นะครับ ได้ไกลครับผม ต้องมี เจ็ดสิบ เมตรเป็นอย่างต่ำแน่นอนตัวนี้ โอเคครับ ส่งกันจบงานครับผม จบรีวิวครับผม ส่งงานครับ